โอ้เวลาพูดกับใครเรื่องต้องเรียกควักแล้วพวกขางพวกขางแกจะสิได้รู้เรื่อง
พวกเลยพวกขางใช่ไหมต้องได้สกิดเอาบอกปู
อ่าก็พวกขางสะกิดเราสะกิดเรา
ได้สกิดเอาบอกค่ะ ได้พวกขางใช่ไหม
อ่า
ไปภาษาไทยพวกขางสกิด
สะกิดต้องภาษาไทยสะกิดเด้อไม่ใช่พวกข้างนี่สะกิดเด้อ
อ่า ต้องสกิดนะ ต้องสกิดนะ
สะกิด
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
จ้าเรียนความจ้า
ครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มานะครับเนาะ
จ้า
มาตามนัด
จ้า
ที่พระใหม่งวดที่แล้วสามตัวเหรอครับอาจารย์ครับ
สามตัว
สามตัวตรงๆ หรือว่าโต๊ดครับผม
ตรง
อืม
พระใหม่
ท่านไปเอามาจากไหนครับทำไมแม่นจังเลยครับอาจารย์
แกผัน ผันแล้วแก แกก็เลยไป ไปไปไปเที่ยวลาวด้วย
อ่า
เออแกก็เลยถูกลาวอันนั้นไปเที่ยวลาวนะ
โอ้
ก็เข้าลาวด้วยดิแล้วก็มาเข้าไทยเราอีก
ครับ
อ่าบึ้มเลยเหรอออกมาเนาะ
ว่า
บึ้มลาวแล้วก็มาบึ้มไทยเลยเออสยองเลยเหรอ
สยองเลย
สยองเลย
บึ้มเลยบ่
อืม เอ้ยเอาน้ำเป้าเลยเหรอคือคักเนาะ
ปู
ที่ครับผม
คือคักก็น้ำเป้าเลยเหรอเนาะ
ถึงตัวใดอันปู
คือกินไม่เข้านะ
แปดเก้าสี่เนาะ
แปด
สยอง
สยอง
แปดแปด
ซักซีเนมาเลย มันถูกนะ
พระเหรอครับช็อกหรือว่าญาติโยมครับ
ญาติโยมด้วยเหรอซักซีเนมานะสามตัวเนาะ
โอ้โห สามตัวเลย
สามตัวเหรอ
สามตัวตรงเนาะปู
ตรงไม่กลับเนาะ
โอ
เมื่อ้มันหายากนี่โดยไม่ได้เก็บว่าพันได้ง่ายเด้อ
ครับผม
อืม
เป็นในพระอาจารย์งวดนี้สยองบ่ครับงวดนี้
แจกแล้วสิสยองว่าสยองก็ว่ารู้แล้วเบื้องผลออกมาสิสยองว่า
วันที่สิบหกนี่ล่ะเนาะรอเบิ่ง
<laughs> เรื่องหกนี่แหละ
ครับ
ไม่เขาก็เรา
นี่เขาก็เราแหละ อืมอืม
พระอาจารย์เฮ็ดมาจักปีเด้อครับ สูตรนี้
ไอ้มันเห็นมาหลายปีแล้วเด็ก
ครับ
อืมไม่คิดคนนั่นนี่
ก็โชคดีมาตลอดอยู่บ่พระอาจารย์
ฮะ
โชคดีมาตลอดบ่ครับ
โชคดีตลอดก็ขันขันขันเบ้าเน้นๆนะ
ครับ ครับ
อาจารย์ย่านมาเน้นๆเนี่ย
ว้ายแต่ว่าอาจารย์มันถูกก็ไม่นั่นเด้มันก็ถูกก็ใครดูเด้กันว่าเขาเน้นน่ะนะ
ส่วนมากจะมาชุดเต็มเหรอครับ
อ๋อสำนักจะมาชุดชุดเต็มทุกอาจารย์นั่นแหละ
อืม
จนลืมคำถึงมาออกจนเน้นครั้งหนึ่ง แต่ละอาจารย์สังเกตดูเด้อ
ครับ
ใครที่ติดตามแต่ละอาจารย์หวยนะ
อืม
อืม
แสดงว่าพระอาจารย์เน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเนี่ย
อ่ามันเป็นสูตรสูตรบนคือบนรางคือรางนี่สินะ
ครับ
ครับ
มันเป็นสั้นมันเป็นสูตรแยกกันเลยสินะ
ครับ
ตัวไหนตูชุดเป่าน้ำครับปู่ตัวไหนครับ สองห้า
สองห้ากับโบน้ำ
อืม
สองห้าชุดเป่าหน้า
สองห้ากับเป้าน้ำ
สองค่ะ
ผมบอกเขียนคืนไม่ถูกเนี่ยครับสองหากันว่า
ฮะ
วงกลมไว้ก็ได้
วงวงกลมเลยครับ
ครับ
ปูวงกลมให้
อ่า
วงกลม
ได้ค่ะ
ปู่วงกลมให้ปู่
ให้นะปู
สองห้าเป็นชุดเป่าน้ำ
บ่แม่นสุดนี้บ่สยองพี่น้อง
สยองครับปู่
เนาะปู
อื
ก็บ่รู้ได้สิสยองบ่สยองออกมากก็สิดูสอบที่ได้มาว่าหวดนี่
ม เออวันนี้สิเป่าน้ำบ่
คือเป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
ปูสามตัวเหรอสีสยองสยองน่ะวงกลมเลยครับ ปู
ต้องกลมมันแน่คือ
ครับ
เก็บไปได้สองจุดนี่
บอกครับ
มันบ้านหลักถึงกับบ้านหลายดอกเนี่ย
มักเทอกันบอกครับ
เนี่ย
สยองทั้งสองปูว่า
อืม
อ่ะตัวเลขนะคะก็จะมีงวดวันที่ 16 มีนาคมนะคะ พศ 2568 เนาะเลขล่างนี่2552 บน 918 แล้วก็ 818 คืออยูบปู
จ้า
อ่ะสาธุ สาธุ สาธุค่ะ
จ้าเป็นแนวทางร่อง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม